สังสารวัฏ วงจรแห่งทุกข์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด
สังสารวัฏคือการเวียนว่ายตายเกิดอันยาวนานในภพภูมิต่างๆ อย่างไม่รู้จักจบสิ้น ไม่ว่าสัตว์โลกจะไปเกิดในภพใด ก็ล้วนตกอยู่ภายใต้ความทุกข์
ภพภูมิมีทั้งที่ต่ำ ที่สูง ที่ทุกข์แสนสาหัส และที่สุขสบาย แต่ล้วนเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่มีความเที่ยงแท้ ไม่มีแก่นสาร
เมื่อทำอกุศลกรรม ย่อมไปสู่ทุคติภูมิ เช่น นรก ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ยาวนานราวกับไม่มีที่สิ้นสุด ด้วยผลแห่งกรรมที่ได้สร้างไว้
ในภพภูมิเดรัจฉาน สัตว์ทั้งหลายต้องทนทุกข์จากการถูกล่า การถูกทารุณกรรม ความหวาดกลัว และความไม่เข้าใจในธรรม เป็นวัฏจักรแห่งการเอาชีวิตรอดที่โหดร้าย
เปรตภูมิ คือภพของผู้หิวโหย ถูกทรมานด้วยความหิวโหย กระหาย และความทุกข์ทางใจอย่างแสนสาหัส ไม่สามารถหาอาหารหรือน้ำมาบรรเทาได้
แม้ภพภูมิที่สุขสบาย อย่างมนุษย์หรือเทวดา ก็ยังคงอยู่ภายใต้อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ต้องเผชิญกับความแก่ ความเจ็บ ความตาย และต้องกลับมาเวียนว่ายอีก
หนทางเดียวที่จะพ้นจากสังสารวัฏ วงจรแห่งทุกข์นี้ คือการดำเนินตามมรรคมีองค์ 8 อริยมรรคอันประเสริฐ เพื่อเข้าถึงพระนิพพาน
จงหมั่นเพียรสร้างกุศล ลดละอกุศล เพื่อการพ้นทุกข์โดยแท้จริง อันเป็นจุดหมายสูงสุดของพุทธศาสนา